ครับนี่ เขาเอิ้นบักกระเทียมโทนกระเทียมโทน มาทับเออสิใส่ไข่เจียวเออหอมนี่มันแล่น อืม ครับ หยิบออกนิดหน่อย สับจักหน่อย อืมนี่ก็เป็นหอมแดงบ้านเฮา อีกอันหนึ่งมันแล่นเขียงใหญ่กระดองมันแล่นกินคอเลาะไปไสบุ เอาอันใหม่ก็ได้บ่อึด อืมอันนี้หอมแดงศรีสะเกษ เขามาขายซุมื้อ อึดจัก ครับหอมนี่ก็ระวังตอนนี้เออมีลาดำบ่เออ แต่มีลาดำมันก็จกออกบ่ต้องไปเสียดายดอกครับทิ้งไปเลย มันคือสารอัลฟาท็อกซิน มันทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้นะเออ เออ เป็นโรคมะเร็งเออเพราะว่าอันนี้นี่ มันทำลายด้วยความร้อนบ่ได้สารพวกนี้นะถ้ามีดำๆเอาทิ้งเลย เอาเสียดายอืม ครับแล้วกวดลงใส่ไข่นี่ไข่นี่ตีไว้ กวดลงแล้วก็ตีจักหน่อยหนึ่ง อันนี้กระเทียมโทนเราต้องบ่ต้องไปเกี่ยวไปหยัง บ่ต้องติดในรสชาติของความหอมครับ เพราะว่าสารวิตามินอิหยังอยู่ในนั้นมันจะระเหยทิ้งนะเอาจังซี่เลยโคโลเคเลจังซี่ ครับอยากให้ดีแหน่จักหน่อยก็เออ ผักชี เออ มันสิทำให้หอมขึ้น รสชาติจะดีขึ้น นะ ว่าสิบ่ออกมาอิหยังนี่ล่ะมื้อนี้เมื่อย เอาตีให้มันเข้ากันครับ ล้างกระทะแล้วก็เออสะบัดน้ำจักหน่อย น้ำมันมะพร้าวหมุนแข็งๆคือเก่า เออ มันยังมีน้ำที่ข้างกระทะอยู่ครับมันสิเดือดสดๆจังซี่ แต่ว่าอย่ามันอ่านั่นอย่ามีรับความร้อน โดนหลายก็บ่ดีครับ กะว่าใกล้สิหมดไอ้คราบน้ำแล้วก็ จั่งสิเทไข่ลงครับครับก่อนสิเทไข่ลงนี่คือช้อนที่เราตีไข่ครับ ลวกจักหน่อย นี่ช้อนตัวนี้เออโอเคสุกแล้วเราบ่ต้องไปล้างหยังอีกตัวนี้ช้อนตักกินได้ครับ ใส่จั่งซี้จบ เรียบร้อยครับ เออแล้วก็ไข่ที่เราตีไว้เทลงไปเลย งุ้มไว้เลยครับจบ บ่ต้องอิหยังมาก แล้วก็ไล่ขอบจักหน่อยอ่าไล่ขอบ ไล่ขอบถ้วยเออ ครับ นี่เฮาไล่ขอบไปแล้วมันจะบ่ติดถ้วยดอก จึ๊บก็ถ้วยออก จะเจียวให้ไหมครับถ้าท่านพวกไอ้ ในผักชีในกระเทียมหมู่นี่ในหัวหอมนี่ มันสิสูญเสียอ่าวิตามินครับ สูญเสียตัวยาครับ ครับไว้สักครู่ ถ้วยใบเก่างุ้มไปเลย ปิดแก๊สเลยครับ จบแล้ว ครับแล้วเราก็ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆนี่มีในบักหญ้าอิหยังพร้อมนี่เออมันเป็น เขาเอิ้นเป็นธัญพืช มีสารอาหารอย่างสูงมากนี่มันเป็นข้าวใหม่นะ หอมมากครับ อ่าไข่เจียวนี่สุกแล้ว นี่นี่ถ้วย ถ้วยใส่กินแหละครับ มานี่ครับ เราก็แบ่งตักออกมาเออมีกระเทียมหมู่นี่แบ่งออกมา ทับไว้หน้าข้าวครับทับก็เป็นจั่งซี้ อ่า ครับนี่เออถ้วยตีไข่เมื่อกี้ งุ้มจะกระทำก็สุกแล้วล่ะเออเฮาตักต้มจืดใส่นี่มีผักชีโรยก้นถ้วย เฮาบ่ใส่หน้าถ้วยดอกครับใส่ อืมก็ปิดแก๊ส นี่ก็เป็นลักษณะไข่ดาวนี่เออทับหน้าข้าวข้าวหุงใหม่ๆ โอเค ว่ามันสิแซ่บบ่ ต้มจืดฟักครับ ถ้วยของตีไข่ มันจะบ่ได้ล้างซ้อนกันตัวเดียวกัน ถ้วยที่เขาตีไข่นี่นะงุ้มแต่กระทะมันก็สุก บ่ต้องไปเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนหยังดอกครับ อยู่ก้นถ้วยมันก็เป็นคราบไข่เป็นสารอาหารทั้งนั้น นะ เที่ยวไปล้างเที่ยวเปลี่ยนมันเปลี่ยนอัน ไอ้ไอ้ แนวล้างถ้วย มันก็สิเปียงหอดน้ำเปียงหอดน้ำยาล้างถ้วย มันก็ของกินได้มัน คราบที่ติดหมด สารอาหารทั้งนั้นนะ บ่ต้องไปเที่ยวไปล้างเสียเวลา อันนี้ก็เรียกว่ากินอยู่แบบหูคุณค่าโภชนาอาหาร ครับอยู่ซ่อนเขาเอิ้นว่าในบักหญ้านะมีแต่เม็ดตรงๆครับแต่ว่าเม็ดน้อยลงสีสะบัดออกนะ อันนี้มันเป็นธัญพืชเป็นสารอาหารสันมีแก้วยำดีเด้อครับเด้ออันนี้ บ่แม่นผมบ่กินเพราะว่าส่วนตะมูกินมันกินบ่นอว่าผู้อันส่วนนั่นน่ะเนี่ยกินให้เบิ่ง อืม แก้วบ่ดีปานใดก็ค่อยยำเอาก็ได้มันมีธัญพืชเซลซะ อืม ครับการกินแบบนี้ก็เอิ้นว่ากินอาหารให้เป็นยา กินยาให้เป็นอาหาร ครับผม